ฮัลโหล ไม่กล้าพูดดังคนเยอะอะ เน็ตไม่ดี โอ้ ฮัลโหลได้ยินกันไหม Your connection is weak ลด ฮัลโหลเน็ตมันไม่ดีอ่ะ ขอโทษค่ะ คนเยอะแบบ เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ เห็นกันไหมอ่ะ ฮัลโหล อันนี้คือภาพชัดไหมคะ พี่บอส เอ้ย พี่บอสภาพชัดปะวะ คือมันบอกว่า your connection is weak อ่ะ มีคนบอกให้หันหน้ามาแบบนึง คือกูบังเขาเหรอ แต่ว่าเน็ตมันแบบ อ่ะให้ดูวิว แพทได้ยินเสียงกูไหมอ่ะ
ตกไปทำบ้า ได้เลย
คือ
ไปเดินตรงไปก่อนแล้วค่อย
สวัสดีค่ะ กูเบื่อเน็ตมากเลยอ่ะ ทีทีต้องการใช้นะ ไม่เคยดีเลย เห็นไหมมีคนบอกว่าเบลอ โอ๊ย แป๊บนึงนะ แล้วคือเดินตรงไหนไม่ได้เลยมีแต่คนถ่ายรูปอ่ะ แป๊บนึงนะ เน็ตมันไม่ดีอ่ะ โอ้ อันนี้อยู่ที่ร้าน ปีโน่ลาเต้นะคะ ในขณะที่รอเค้กแล้วก็ชื่ออะไรอะรอรอขนม ก็ไลฟ์ไปสิ ตอนนี้เราห้อมล้อมไปด้วยภูเขานะคะ คือเน็ตจะเอายังไงกับกูเนี่ย ฮะ นั่นโฟหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่นี่ เน็ตกากแอร์เออไม่แต่ว่าเมื่อคืนเน็ตดีมากเลย เพราะว่า เมื่อคืนเน็ตดีมากเล่น Facebook เล่น ไอ จี ทั้งคืนได้โดยไม่ต้องนอน แต่ทีตอนเนี้ยต้องการใช้เน็ต มันเสือกบอกว่า weak อุ้ยตายละขอโทษ เดินไม่ได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูความเยอะของคนนะคะ คืออีเจนอะเยอะอยู่แล้ว แล้วคนอะเยอะกว่าเจนอีก อ่ะเห็นไหมมีต้นคริสต์มาสแล้ว ดูดิ กูจะไปอยู่ตรงจุดไหนเนี่ย คือคนแบบ อ่าอ่าหมุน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  คือคนใช้เยอะไงในจุดที่มึงอยู่มันเลยเหมือนแย่งสัญญาณกัน คือปกติอะ โอ้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันส่ง message มาบอกแล้วว่า คุณใช้เน็ตไปเท่านี้เท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็เชิด ก็จะไลฟ์ ไม่รู้เค้กไหมอ่ะเดี๋ยวขอมองที่โต๊ะก่อนนะ ยังไม่มีมานะคะ ไปแอบดูดีกว่า
เขาจะเอาจากเป้ารูปหัวใจไง เออเร็วเติมมาดิ
เอากดไลค์เร็วให้ความกระตุกของเน็ตกูด้วย คือไม่ได้ละไม่ได้ไลฟ์ feel แบบเที่ยวเที่ยวประเทศไทยมานานแล้วว่าคือปกติ คือไปไปเที่ยวเมืองนอกไลฟ์เที่ยวแล้วแหกปากก็คือไม่กลัวใครไม่อายคนเพราะว่าคนญี่ปุ่นฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแค่อันนี้รอบตัวเป็นคนไทยหมดเลยก็เลยไม่กล้าแหกปากมาก <laughs> จริงๆแป๊บนึงนะ โอ้โอตายละโทษนะคะ <laughs> กูเดินเหมือนโดนหลบลูกกระสุนอะ อากาศดีแต่ตอนนี้ลงมาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาค้อปะ ลงมาเขาค้อมาร้านเค้ก ถ้าข้างบนภูทับเบิกจะดีกว่านี้ จะเย็นกว่านี้ อ่ะมีคนถามถึง เดี๋ยวเดี๋ยวรอเค้กมันยังไม่มา เค้กมันยังไม่มา พอลลี่ ก็ว่าจะชวนแก๊งแก๊งพวกหนูให้แว้นมาด้วยอยู่ ได้เลยค่ะน้องพอลลี่ อ๋อนั่งอยู่นี่เหรอคะ โอเค ไม่มีที่ให้กูยืน <laughs> เห็นยางอยู่ไหน คือข้างในมันมัน สั่งเค้กสั่งอะไรไว้แล้วแล้วมันยังไม่มาก็เลยยังไม่อยากเข้าไปนั่งอ่ะมันอึดอัด ข้างนอกอากาศมันดีกว่า กับวันพรุ่งนี้ค่ะ แม่อยู่ข้างในอ่ะแอน ข้างในอึดอัดโอเคปะ ข้างในอึดอัด คือข้างในมันร้อน หน้าคุ้นๆวีนอะไรเค้กมายัง
เจนเจน เวลามาเที่ยวนี่เอาแต่เล่นโทรศัพท์
โอเค
มาไม่ได้
โอเค โอเค คือข้างในมันอึดอัดอ่ะ มันร้อนอ่ะ โดนวีนแล้วเนี่ยฮอลลี่ เดี๋ยววันหลังมาต้องแว้นกันมาอีกนะ ไม่กล้าพูดดังมากอ่ะ อ่ะสุกตาจริงๆ ข้างนอกเย็นกว่านะแพท
ใช่ค่ะข้างนอกจะอากาศธรรมชาติ
อ๋อ
นี่ไงค่ะย้ายมานี่
มากกว่า
เออตรงนี้ไหม
ไหม
ข้างนอกจะธรรมชาติมากกว่า
เดี๋ยวกูรีบจองให้อ่ะถือก่อนชาแนลแมวกลัว แป๊บนึงนะยายโต๊ะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งไปจองโต๊ะก่อน เดี๋ยวโดนแย่งแป๊บ เออ เนี่ยสิ ดีกว่าเยอะเลย พี่เมื่อคืนนั้นเน็ตแรงมาก ตอนเนี้ยไม่ได้เลยอ่ะ อืม แอนบอกว่า
นั่งข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกเย็นกว่าข้างใน แอนบอกว่าอีแม่อยู่ไหนพากูไปกราบที่อกแม่หน่อยสิ แม่สั่งเครื่องสำอางอยู่ เค้กมาแล้วเว้ยเฮ้ย อ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
Black and white
Black and White เค้ก คือเรื่องขนมหวานเจนไม่ค่อยเก่งอะเนาะ
อ้าว
แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไร มัฟฟินเหรอ
ยังไม่ครบเนี่ยเหรอ เฮ้ยทำไมมีสามอันเลยอ่ะ
เป็นเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลต
สั่งมากี่อันอ่ะ
สามสามเขาสั่งเอง
บินอ่ะ
ส้ม แล้วก็บลูเบอร์รี่
อยากกิน
อย่างอแงอย่างงอแง
เหลือไอ อะไรวะอัลมอนด์ อัลมอนด์
อันไหนน้ำน้ำน้ำเจนะชามะนาวอ่ะ
ไม่ไม่ครบเหรอ สองพีสอง แล้วอันไหนมะนาวไหนพีช
สรุปเจนพีชใช่ไหม
อ๋อนี่พีพีช
อ๋อ
พีชโอเค
พีคพีค
เหลือเหลืออัลมอนด์
อัลมอนด์ praline delight ขอกินก่อนนะคะ
มีเหลือด้วยเหรอ
คือไม่สามารถแบบ ทุกที่ที่กูไปยืนอยู่มันมีแต่คนถ่ายรูปอะจริงๆ
ต้องไปถามเขาเลย หมดเลยอ่ะ
เปล่าเปล่าหมายถึงแบบว่า
บน บนคนถ่ายรูปไปเนี่ย
ไม่ใช่ก็เออก็เน็ตก็ไม่ดีรำคาญมากเลยอะ
ขาดอันนึงต้องไปถามเขาเหรอ เหรอขาดอันนึงใช่ไหมตกลง ครับเลยฮะอัลมอนด์เหลือเหลืออัลมอนด์นะครับ
ครับ
ไม่อะไร
พี่ป๋อมเคยมาเป้า
เออนี่คุยกับเพื่อนที่โต๊ะนี่
อ๋อโอเคโอเค <laughs> ทำไมพ่อต้องวีนอ่ะ
มะนาวครับ
ทำไมคุณพ่อต้องวีนอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต ถ่านออกนะคะ จะได้ทานสะดวก
โอเคค่ะ
ไม่เขาจะเอาถ่านมือถือออก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าไม่หยุดเล่นอ่ะเออจะเอาถ่านออกแล้วนะ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเหลือ
คุณพ่อโมโหหิว แพทเมมเต็มยังอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้แต่ไลฟ์อยู่นั่นแหละไม่ถ่ายไม่ได้เรื่อง
พี่แพทคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ลองเช็ครูปดูก่อนนะอ่ะ
อ่า อะไรอ่ะ นี่ไม่นี่เหลือเยอะมากเลย เชิญรับประทาน
ผู้ใหญ่บ้านมาด้วย อันไหน
อ่ะไม่ใช่
อันไหนคือบานอฟฟี่กูอ่ะไอ้
เนี่ย
กล้วยช็อกอ่ะ ไม่อันนี้
เนี่ยวนกันอยู่เนี่ยอันนี้ orange แล้วก็จะมีกล้วยช็อก แล้วก็จะมี
นี่บลูเบอร์รี่อันนี้อันนี้ของกู
red blueberry
อันนี้คือกล้วยช็อกใช่ไหม
พี่เบนซ์มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละมันชอบ เนี่ย
เข้าไปละ
นอนก็ตดพี่เบนซ์น่ะ
พี่โอพี่
อัลมอนด์ครัวซอง
อ๋อมันครัวซองใช่ไหมที่สั่งไว้
ใครสั่งอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ป๋อมว่าหลังมากันเป้าภูทับเบิก พาน้องเอ๋ยมาพี่ป๋อมยังอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยเธอเธอถ่ายรูปไอ้ภาพรวมนี้
ก็ก็ไม่แต่งหน้าไงคะเลยใส่แว่นใส
นี่เห็นรูป อืม
ใช่ไหม
ๆคือจริงๆเมื่อเช้าถ้ามีอารมณ์อะนะก็ก็จะไลฟ์แต่งหน้าใช่ปะแต่ว่าเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนอะพื้นมันแข็ง
ช้อนเขาให้มาคันเดียวเหรอ
หนาว
อืมมันมาครบคน โอเคโอเค
นอนน้อยก็เลยแบบ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นอนน้อยก็เลยอะไรอะ
นอนไม่น้อยเจนเจนนอนกับแพทกับเบนนอนทั้งสามคน
คือนอนน้อยแล้วก็เลยแบบไม่มีอารมณ์ที่จะตื่นมาไลฟ์แต่งหน้านะจริง
บอกจะกินโจ๊กจะกินโจ๊ก
ๆอ๋อคนตั้งปลุกอ่ะไม่ยอมตื่นนะเสื้อฟ้าเนี่ยซูเปอร์สตาร์นะเฮ้ยแปลเสื้อด้วยกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นดารานะซุปตาร์นะคะเสื้อ มามาอันไหนของอัว
คือจะบอก
เป็นที่ที่ทุกคนต้องมา
อ่ะให้พี่แพททอที่นี่คือชื่อร้านอะไรนะอ่านอ่านให้ถูกต้องดิกู
จะบอกว่าแถวนี้ไม่มีใครกล้าขโมย
อ่านว่าอะไรนะ
อ่านไม่เคยถูกเลย
ฟิโนลาเต้
อยู่เขา
เขาเขาอะไรนะ
ของเหรอ
เขาง้อเราแต่เราไม่ชอบ
ของ
เขาเพาะรู้เขาเรียกว่ารู้อะไรนะพ่อ
ที่ซิก
นั่น อาร์ ซี เอ นั่น อาร์ ซี เอ นั่น อาร์ ซี เอ
ไม่ใช่เอาดีๆรู้อะไร
รถสิบสอง
รู้สิบสอง
อืมอร่อย
มาใช่ไหมฮะ
คือร้านร้านใครร้านเนื้อใครมาเขาขอต้องมาใช่ไหม
ใช่
พี่เบนซ์มากี่รอบแล้ว
แปดสิบห้ารอบพี่เบนบอกเบื่อจะตาย
รอบที่สอง ขับรถยนต์มาครั้งแรก
ปกติคุณพ่อมายังไงคะ
เดิน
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 โบกรถมา
อ่ะซ่อม
แหมพูดอย่างไร
สอบตกก็ต้องซ่อม
เดิน สอบตกก็ต้องซ่อม
แต่ครั้งที่แล้วมาเจนไม่ได้กินเค้กเลยเพราะเจนไม่ชอบกินเค้กแต่ครั้งนี้ได้กิน
เปลี่ยนเรื่องมาก
ก็เลยโอเค แพทไม่เข้าใจหรอกเพราะแพทไม่ใช่สายโมเดล
ไม่ไม่เลยอยากเป็นถ้าเป็นอย่างจริงไม่อยาก
<sighs> แล้วความอ้วนเนาะ
มีเมลอะไร รับการ
แก biker เต็มเลยอ่ะ เห็นปะแล้วคือพี่เบนซ์มาที่นี่นะยกมือไหว้กันเป็นแบบศาลเจ้าเลยอะ
ไม่บอกให้
บอก
บอกให้เลื่อนรถให้หน่อย
<laughs> บอกเลยนะ คือไบกง
ขวาง
biker เต็มเลยแล้วแบบทุกคนรู้จักพี่เบนซ์อ่ะ
ขวางที่ทิ้งขยะ
แล้วแล้วจะมาคำนี้ด้วยแบบพี่รบกวนสัมภาษณ์หน่อย
ทุกคนหิ้วหมวกกันน็อกมาแบบ
กลัวหาย
ดี
อืม
แล้ว biker ก็มาเพราะอากาศมันก็ดี
อุ้ย background แพทสวยเป็นเมฆตอนนี้เมฆอยู่อยู่ข้างๆหลังหูพี่แพทเลยนะคะ ตอนนี้พี่แพทอยู่ระดับเดียวกับก้อนเมฆด้วยเสื้อที่บ่งบอกความเป็นดารานะคะ ว่าซูเปอร์สตาร์
แต่เป็นซูเปอร์สตาร์
ซูเปอร์สตาร์คือครั้งที่แล้วอะขี่มอขี่มอไซค์กันลงมาจาก
ขี่มอไซค์มา
จากภูทับเบิกเพื่อลงมาตรงเนี้ยร้อนมาก
ตอนนี้ภูทับเบิกเนี่ยหนาวที่สุดน่าจะอยู่ที่สิบเจ็ดองศา
กูว่าเมื่อคืนหนักกว่าหนาวกว่านั้นปะ
หืม สิบสอง
เมื่อคืนสิบสอง
ได้เหรอ
ตอนเช้ามืดอ่ะตีห้าสิบสอง
พื้นแข็งอากาศหนาวเยี่ยวเหนียว
อืม
กลดัง
ขอบคุณ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้นอนเลยอ่ะแล้วพอกำลังจะหลับสักประมาณแบบตีสามใช่ปะกำลังจะเคลิ้มหลับแล้วนะคนนี้ค่ะเสื้อแดงลุกปลาต้มโจ๊กกับมาม่ากินนะคะกูยอมใจจริงๆ
เนี่ยไม่รู้จักเหรอ magician ไง
แปลว่า
มายากล
เออมายากล
นักมายากลแต่ตัดมายาไปเล่นกลกลจริงๆ
มายากรนอ๋อ
เจนกินดีๆกินดีๆ
กูเอากล้องไว้ที่อื่น
เอามานี่สิ
โอ้ย
ไม่ใช่มันหย่อนนะ
นี่เหรอท่ากิน เนี่ยเหรอท่ากิน สาบาน นึกว่าเทเค้กลมซ่วม
ท่าท่าเขมือบ
โอ้
อ่ะคุณแม่ทิชชู่ไปยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศดี แต่แต่ว่าตรงต้องต้องบอกว่าตรงนี้มันร้อนนะเจนเนอะร้อน
กล้องภูทับเบิกอะเย็น
ใช่ หรือไม่ก็ต้องขึ้นไปที่
หืม
เขาค้อ
แล้วข้างล่างมันคือกล้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาค้อจะอากาศคล้ายๆตรงนี้นะ
เนอะ
แต่ว่าถ้าขึ้นพระตำหนักพระตำหนักอยู่สูงนี่
พระตำหนักสวนกุหลาบ
ไม่ใช่
ภูพิง
นี่ถ้าจะไปพระตำหนักสวนสวนกุหลาบนี่ต้องกลับไปนู่นอีกอะกรุงเทพ
ภูมิน่าห่วง อ๋อที่พักพี่อยู่ไหนอะคะทำรีสอร์ทอยู่ที่นี่เหรอ อืม
ตอนนี้กี่องศา
สามสิบปะ
มาหมายถึงเอียงอ่ะ เนี่ยภูเขาเอียง
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เช็คอากาศ
ตอนนี้สามสิบ
ว่าจะไปถ่ายรูปเปล่า อากาศอุณหภูมิสูงสุดณตอนนี้เลย
อ๋อเน็ตไม่ค่อยดีค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วไม่ไหวแล้ว สู้กับเน็ตมากไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีให้เล่น มีแต่เพื่อนกูด่าไว้ที่ไปเที่ยวบอกเจมเป็นคนถ่ายรูปได้เหี้ยมาก <laughs> จริงเวลาให้กูถ่ายให้คือพังหมด
เปิ้ลมายืนถ่ายรูปตรงนี้ดิ เปิ้ลมายืนถ่ายรูปตรงนี้ดิ
เออเน็ตพอแล้วเนาะ
เปิ้ลมายืนถ่ายรูปตรงนี้ดิ
ไม่งอแล้วเว้ย
เนี่ยไปยืนถ่ายนะเติ้ลถ่ายให้ เอาป่ะ
แต่ดูดีดูท้องฟ้าสิ ไปแล้วนะเน็ตไม่ค่อยดี ต้องเข้าใจถ้าเน็ตดีก็ไหลๆแล้วก็มีแต่แบบ
พี่รู้ไง พี่เหลียวหลังเลยอ่ะ
ลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างงี้เนาะใครมาเขาค้อภูทับเบิกแล้วก็มากินละกันร้านเนี้ยปีโน่ลาเต้ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกก็พูดไป บ๊ายบายนะเพราะว่าเน็ตไม่ดีละ